กลับมารับเลยดอกแป๊บนึงทันเดี๋ยวกลับมารับรอก่อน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 
เออเออเออ เออ airdrop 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 ได้ไหม
เขาล่าค่าหัวพี่รู้ใช่ไหมนี่
เขาล่าค่าหัวกูเหรอ
เห็นไหมนี่ ที่เขาประกาศเนี่ยเห็นมุ้งหัวป่ะน่ะ
สามารถตาไฟที่ TikTok Live I have to eat อะไรอ่ะเบลพาหนีหน่อยดิ
ที่นี่ละค่ะ
มันตาไฟได้ด้วยเหรอ
แล้วโซล็อกเลย
ไอ้ควายมันจะล็อกรถทับ
ฮัลโหลฮัลโหลมี พี่จอนหนูอยู่เหมืองพี่จอน พี่จอนอยู่ไหนพี่จอนอยู่ไหนพี่จอนพูดก่อน
ไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีใครสนใจเลยเขาไม่ได้จะล่าเราหรอกมั้ง
รีบมาหน่อยพี่เหมือง
ถ้าโดนมาทำไงอ่ะ มันสามารถตาไฟได้ด้วยเหรอวะมันขึ้นช่อง
ได้ครับที่นี่อนุญาตให้ปาไฟครับใช่แต่ว่า เป็นแค่แบบตาไฟเพื่อรู้จุดเฉยๆครับ
อ๋อ สามารถตาไฟได้ที่สามารถตาไฟได้เลยครับ
ใช่ครับ
เอาไว้ก่อนเลยครับ
<laughs>
มันจะล็อกรถทำไมไม่มีใครมาหรอกถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
เข้าใจว่าเป็นกิจกรรม มันไม่มีใครมาหรอกถ้าอย่างนั้นนะพี่ว่าเนาะ
มีมมาหรือเปล่า
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลครับอยู่ที่ไหนมาหรือเปล่าครับพอดีว่าดึงผิดอะครับขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับดึงได้เลยครับ
ก่อนหน้านี้อยู่ตรงไหนมาคะ
จะพากลับไปเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องก็ได้ครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูพากลับไป
อ๋อไม่เป็นไรครับดึงทำไมครับดึงมาทำไมเหรอ
ไม่หนูดึงผิดไอดีค่ะหนูจะดึงผู้เล่นท่านอื่นค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวหนูเอากลับไปที่เดิมดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้ดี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 แล้วครับ
จะอยู่ตรงนี้ได้ไงเดี๋ยวหนูดึงกลับไปที่เดิมค่ะ
ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้ดีดีแล้วครับ
โอเคงั้นพี่อยู่ตรงนี้งั้นหนูไปแล้วนะ
ครับ
แล้วพี่จะกลับยังไงอะ
เราหนูมารับไหมครับ
ฮะ
ก็รอคุณมารับไหมครับ
เดี๋ยวหนูไปส่งพี่ที่เมือง
ไม่เอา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 อยู่นี่ดีแล้วจะไม่กลับมารับเหรอครับ
หนูไม่ค่ะเดี๋ยวหนูไปทำอย่างอื่นต่อ
ไม่กลับไม่กลับมารับเหรอครับ
ไม่กลับค่ะไม่กลับ
ไม่กลับก็ไม่ต้องกลับครับไม่เป็นไร อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับไปเลยครับเชิญเลยครับตามสบายเลยครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
มันเหมือนโดนดึงอยู่แถวหน้าคุกอะ
ไหมครับ
อยู่แถวเละ
แถวหน้าคงส่งโลมาให้เบลได้ไหมครับ
เขาดึงกลับมาละ
เขาดึงอ๋ออยู่นี่ ซอ
เดี๋ยวพี่เปาขึ้นกับผมว่า
อะไร
เอาแล้วกูไปไหนแล้วเบลอะแล้วเบลไปไหนอะ
เบลเดี๋ยวเบลขี่รถ cover ตามมาได้ครับแต่มันจะทันไหมรถเบลอะ
โคเวอร์
แต่เดี๋ยวผมไม่ผมเดี๋ยวผมให้แก๊งผมช่วยพี่
พี่จอนมายังอะพี่
นี่ไงซีวิก
โอเค
พี่ลงรถหน่อยพี่ลงรถหน่อย
เบลไปพี่เบลอยู่กับซอนะครับ
ไม่
มาพี่ผมช่วยแก๊งหนึ่งผมช่วยแก๊งหนึ่งพี่
โอ้โหงี้ใครจะล่าพี่ได้วะ SA กับ XD ช่วยกันอะ
สามารถตามไฟได้ที่ TikTok Live I have you inspiration โอ้โหมึงเล่นตูเต็มระบบเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตามไฟได้สไนได้
โอเค
แล้วคนผมครบด้วยวันเนี้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยมันตามมาแล้วนะมันเริ่มตามแล้วนะไอ้เหี้ย
มึงพาคนหนีสิ แหมมาถึงก็หาเขาให้กูเลยเนาะ
เชลโอ้โหรถแรงสุดในประเทศ
โอเคน้องชาย ได้สวัสดีครับน้องชาย ได้พี่ดู
มันตามมาแล้วนะคันหลังอะ
กูไม่มีอาวุธอะไรเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่เฉยพี่อยู่เฉยพอ
โอ้ได้
เดี๋ยวพี่ตายผมชุบขึ้นมา
โอเคได้น้องชายได้กูอยู่เฉยๆนะกูอยู่เฉยๆนะตัวนะ
เออแต่วิ่งวิ่งจุกหน่อยก็ดีนะสมมติรถมันพังอะ
จุกยังไงล่ะ
แต่ถ้าพี่เห็นสูทดำอะก็เป็น
ไม่จุกยังกูไม่มีรถ
SA หรือ XD อะ ก็วิ่งไงวิ่งจุกโดดไปโดดมา
โอ้นั่นรู้อยู่แล้ว ถ้ามันตะโกนอ่ะ แล้วกูไม่รู้ว่าใครแล้วถ้ามันตะโกนแล้วกูไม่รู้ว่าใครทำไงอ่ะ
อะไรนะ เออรถใครขึ้นไปก่อนพี่
ไม่มึงไม่มีใครตามเลยเห็นปะล่ะ โหคนออย1,100ตายแล้ว คนออยเยอะจัด เฮีย เมืองลงแบบสีแบบ
เดี๋ยว 1,500
นวลๆด้วย
1,500น่าจะมีให้เห็นพี่
สีแบบนวลๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอบอวลด้วยแบบเหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้เป็นแบบหน้าหนาวตลอดเวลาอะไรป่ะ ใช่ปะล่ะ
เย่
เราจะอบกอดคุณในฤดูหนาวใช่ปะล่ะ
น่ะ
ไปไหนเนี่ย
ผมจะออกกฎ ก็ขี่ไปเรื่อยๆไงก็มัน snipe อยู่อ่ะผมก็ต้องขี่เรื่อยๆอ่ะจอดนิ่งไม่ได้
ไม่มีใครตามเลย
มีเดี๋ยวก็มีอ่ะอยากรู้ป่ะล่ะว่ามีไม่มีอ่ะเดี๋ยวจอดนิ่งๆให้เลยอ่ะ มันตามไม่ทันไงประเด็นอ่ะตอนเนี้ยรถมันแรง
คือจะอวดว่าไงรถว่าแรงมากก็เถอะ
อ้าวมันก็นิดนึง
อ้าว อ๋อโอเคน้อง
อ่ะเดี๋ยวพาขึ้น TikTok อ่ะเดี๋ยวรอดูเลย
ขึ้นเป็นเหรอ
โอ้โห
ขึ้นเป็นเหรอ
คุณคิดว่าผมเป็นใคร
หนูกำลังไปพี่มาเลยครับ
ฮะ มีงี้ด้วยเหรอ
อุ้ยให้จับเลย
อืม
มินนี่ พี่มาบอกหนูกำลังจะไปพี่เขาว่า
ใครวะ
ให้จับเลยแต่โดยดีมอบแต่โดยดีกูเองกูมอบเอง
อุ้ยเฮียเลยปะวะ
กูมอบเลย
ไม่เลยวะพี่ชาย
ไม่เป็นไรน้องชายไม่เป็นไร
รถมันแรงเกินวะ
อย่าไปเขาจับเถอะแต่ว่าต้อง
100 ลูกเลยนะกาชา
1,000เลยนะ
1,000เลยนะ
เยอะนะ ขออนุญาต
อะไรวะพี่เปามีค่า1,000เองวะ
โอ๊ยโถ่ไอสัตว์
<laughs> ตีเป็นมูลค่าไม่ได้แล้วพี่ผมอะ
เขาได้อ่าน value อะ
โอ้นั่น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 เริ่มมาแล้วนั่นน่ะ
ครึ่งชั่วโมงเหรอ เย้ หล่อจัดไม้ก็ตึงกันเราก็ตึงไอ้เย้ยหน้าตาก็ดีสัตว์เอ้
โอ้โห
ย ครบเขาเรียกว่าหล่อครบเครื่อง
นี่ดูบัตรดูบัตรดูบัตร
ไหนดูสิ เย้
เย้
รีซอร์เอ็กซ์คนนี่เย้ ไม่เป็นนะ
ดูข้างล่างพี่รอดูข้างล่างนะ <laughs> ไม่มีใครตามพี่รอดูนะ
ฮัลโหล
เฮ้ยกูอยู่ TikTok นะกูอยู่ TikTok นะ โอ้ยนาน
แล้วเป็นไง
เฮ้ยถึงปะวะ ไม่ถึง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 
เออ
ถ้าไปอีกตึกหนึ่งได้อ่ะพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อุ้ยถึงว่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูลงแล้วนะกูลงตึก TikTok แล้วนะ
มันมีซีคอมไม่ใช่เหรอ
พี่เปาพี่เปาสวยสวยพี่สวยสวย
เออแล้วไงต่อเออ
ขึ้น stadium ขึ้น stadium ขึ้น stadium
เออ
เฮ้ยมีคนขึ้นมาได้แล้วอ่ะไอแปดสีชมพู
อืม
อุ้ยคนดักข้างล่างเต็มเลยเฮียมาหน่อยดิ
มันมีประกายไฟไหม อ๋อ แล้วมันมีประกายไฟไหม
ไปเลยจ้า
เดี๋ยวเขาเคลียร์เองเดี๋ยวเขาเคลียร์เองถ้าเขาระเบิดไม่มีอะไรหรอกพี่งั้นนะ
ยังอยู่ไหมเนี่ยพี่ชายยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่เคลียร์จ้ะ
โอเคโอเค
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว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  หมด 3 ทุ่มครึ่ง กูอยู่บนแลนแล้วนะกูอยู่บนแลนแล้ว พี่ขึ้นตึกบนแลนแล้วนะพี่ซ่อมนะพี่ขอซ่อมนะ พี่ปอไม่ต้องลงนะพี่ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
คุณกำลังหิว
มึงบล็อกไอ้ตรงลานสเก็ตอะ
โอเคโอเคโอเค
มันมาไวเลยนะมันมาไวเลยนะ
ครับเดี๋ยวผมก็เล่นเกมผีแป๊บนึงครับ
ฮะ
อะไรนะ
ฮัลโหลครับคนเก่งเขาไม่ใช้รถประมูลกันหรอกครับ
อ้าวผมไม่เก่งไงครับ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดพ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กอ่ะ
ใช่ครับเอาคนนี้ที่ทิ้งผมไปอะเหรอครับได้ครับเขาชื่ออะไรนะคนนี้
ฮะใครวะ
คนนี้แหละดึงกูมาแล้วเขาเห็นไหมกลับไปแล้ว
อ๋อนายก
เอาอะไรยกเหรอ ไว้ก่อน
สวยเปลี่ยนว่าไปดูนะฝั่งนู้นอะมันจะเหินมา
โห เฮีย
บอกไว้อยู่บอกไว้อยู่น้องบอกไว้อยู่
มาเหินมาแล้ว มาแล้วสอบาสออ้าว
เฮ้ยซีบีใครอะซีบีใครอะ
ซีวิกเราซีวิกเอเซ ไม่รู้นะ
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยพี่เปาดีๆมันกระจกถือไปเฮียไม่ใช่
พี่เปา เอาเลยไปเถอะมันเรียกชื่อละ
เฮ้ยกูลงมาแล้วนะกูลงมาแล้วนะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เย้
อยู่ตึกลงไหลตึกลงไหลตึกลงไหล
มาก่อน โอ้ซอเป็นฝูงเลยวะ cover มีไหม cover มีไหม cover มีไหม
ผมเอาอยู่
cover มีไหม cover มีไหม
มี
โอเค
ผมเอาอยู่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 มันไม่ไหวมันไม่ไหว
โอเคโอเค
ผมปาไปที่หนึ่ง ก่อนแน่ๆนะพี่ชาย
แน่นตอนไหนอ่ะ เข้ามุมได้สวยมากเลยแน่นตอนไหนก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง ก่อนแน่ๆนะก่อนแน่ๆ เจ้านะเจ้านะเจ้านะ เจ้านะ
มันขึ้นปกติก็ขึ้นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันต้องเหินข้ามตึก
อะไรวะ อะไร
<laughs> อะไรอะผมไม่รู้เหมือนกันมันอะไรอะ
ขับไปเถอะ
ก็มันเหินไม่ใต้ไงมันเหินไม่ใต้ไงเมื่อกี้
นู่นออกในนู่นออกไอ้ นอกเมืองนู่น
ไม่ได้ออกแล้วมึงไม่ได้ ไอ้แปดชมพูใครอะ กูลดกูเหลือ85นะมาครบเลยนะ
ไปท้ายว่าคิดถึงกันเหรอ
หืม
ฮะ
คืออะไร
ไปท้ายว่าคิดถึงไง
พี่คุณดูขึ้นไปน่ะ
ไอ้นะ
คุณดูขึ้นไปน่ะ
ขึ้นดิ
ขึ้นมา2,400น่ะ
ขึ้นมึงเหรอ
เออ
ในแดงเหรอ
เออ
กู400
มัน2,400แล้วนี่
มันจะไหนกันวะ
ไม่รู้มันหิวกระชามั้ง
อ๋อมา snipe มึงด้วย โอ้ยมึงมา snipe กูก่อนกูจะเอาเครื่องคนดูไอ้เหี้ยมาดูกูดิ ไอ้แฮปปี้อินสปิเรชั่นไอ้สัตว์ไอ้ค่ายดำไอ้ชิบหายโอ้คนดูกู400ไอ้ชิบหายไอ้เวนมึงมาดูกูดิ ไอ้ซอมันดังแล้วน้องพี่ขอหน่อย โอ้
โอ้ยอย่างนี้ก็มีเว้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
ย เอ้ยมาดูพี่เปาดิ
แบ่งปันกันแบ่งปันกันหน่อยเว้ย
ทั้งม่วงทั้งดำเอ้ย มาดูอะไรกัน ช่องไอ้ซอพิมพ์ไม่ได้ต้องกับ member ก่อน
โอ้มัน member เนาะ
มัน member พิมพ์ไม่ได้กับพี่เปามาคุยเล่นได้นั่นแหละมากดติดตามด้วยนั่นแหละ โอ้ยมันแบ่งกันมาดูสิ
ไอ้เหี้ย75แล้วพี่ต้องหาซ่อมอ่ะน้องพี่ต้องหาที่ซ่อมอ่ะ
มันแบ่งด้วย โอ้โหคนดูมันต้อง2,400มา snipe มึงไอ้เหี้ยเพราะมันรู้ไงว่ามึงอยู่กับกู แต่ทำไมมันไม่มาดูกู
อุ้ยไอ้
เฮ้ย
พี่เปา
อะไร อะไร อะไร
แป๊บเหมาแบตหมดเมื่อกี้
อะไรอ่ะเมาไป
เหมาแบตหมดเหมาแบตหมดมันมาแล้วมาแล้วกลับแล้ว
ชาร์จสิ
ชาติแล้ว
เฮ้ยคนดูกู500แล้วแบ่งมาเปิด2จอก็ได้น้อง
ไป
คือ TikTok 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 สวยซอสวยอายา
คือ TikTok แต่ว่าแต่ TikTok อะไรนะ
TikTok iHAVECPU Inspiration ขึ้นไม่ได้แต่เข้าช่องได้
เฮ้ยกูซ่อมนะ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 กูซ่อมมัน
เข้าช่องได้เข้าช่องได้เข้าช่องได้ ซ่อม
พี่
ลงไหม
ไม่ลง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 อยู่ซื้ออยู่ซื้ออยู่ซื้อ
ลง สวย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  เฮ้ยของกู300แล้วค่ายม่วง300ค่ายดำ 500 800 เฮ้ยมาดูอีกมาดูอีกมา
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นหน้าพี่เห็นหน้าพี่เปิดกล้องด้วยครับอันนี้ นะครับเจ้าของร้านคอมนะครับผู้คำคมเก่งนะครับสุดสัปดาห์ก็อยากพักสุดที่รักก็อยากเจอพูดได้หมดโอ้โหเป็นฝูงเลยซอไปก่อนเลยสัตว์
นั่น เป็นเจ้าของร้านคอมที่เล่นเกมได้นิดหน่อย
สองกอ
อุ้ยอย่าไปเช็คดีดีดีอะไรอย่างเขาบ้างอะ
อ๋อไม่อยากจะเช็คหรอก
เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนรูปแล้วพี่ไปเช็คป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวพาไปเช็คเรตติ้งอ่ะ
ไม่เอาไม่อยากเช็ค
โอ้
เดี๋ยวคนตกใจกันหมด
ยเป็นไรไป ก็ระดับพี่เปามาเช็คอินหน่อย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะได้ปะล่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่กับผมไหมล่ะพี่กับผมไหมล่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ
อ่ะเดี๋ยวเรารอดเดี๋ยวเรารอดเดี๋ยวพร้อมกัน
เดี๋ยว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 เย่เอา
โอเค
TikTok อาจารย์เอาหล่ออะไรบ้างหล่ออะไรบ้าง
พี่ดูฝูงไอ้ฝูงที่อะไรเต็มข้างล่างเลยนะ
เห็นแล้วมันหิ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 วไอ้สัตว์มันหิว
ผู้หิวโซอ่ะ นี่กระชา100 ลูกเองน้องเอ้ย1,000 บาทเองหิวอะไรขนาดนั้นวะ
ล่าพี่ซอได้กาชาล่าพี่เปาได้คอมฟรีไหมครับโอ้แดกตีกูก่อนนี่
โอ้โห ฮะ
เปล่าครับโทษทีครับโทษทีครับ
เฮ้ยโอ้โหพูดกับแฟนคลับอย่างนั้นเหรอ
ประจำครับประจำเรื่องปกติครับ
โอ้โหซาเว่เหมือนกันนะเนี่ย ก้าวร้าวอ่ะ
ซาเวทอยู่แล้วครับ กูซาเวียอยู่แล้วครับเป็นอย่างนี้เอ้า มันต้องแบ่งกันดิก็ตอนขายคอมกูก็พูดปกติอ่ะตอนนี้กูเล่นเกมอ่ะ
เล่นเกมมันก็ต้อง feel เกมดิ
feel เกมดิคนดูรู้มืออยู่แล้ว ไอ้เหี้ยคนดู500สอน้อง สวยจัดสวยจัดสวยจัด
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยใคร
ยังไงวะน่ะ
เฮ้ยมันขึ้นมา
ไปก่อน
กูลงมาแล้ว มันมาแล้ว
ให้เหี้ยหน่อย
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
ไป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 รอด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 สวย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  กูก็กลัวกับมึงด้วยเนี่ยกูกลัวกับมึงด้วยเนี่ย
ไหวไหวไหวเอาอยู่ผมเอาอยู่เชื่อมั่นเชื่อใจผมเชื่อใจผม
เชื่อใจเชื่อใจเชื่อใจเพราะขับมันไม่เคยเอ๋อเลยเชื่อใจอยู่
ฮะ
ฮะ เพราะขับมันไม่เคยเอ๋อเลยเชื่อใจอยู่น้องไม่เป็นไรน้องสวยสวยสวยได้อยู่ สวยโผล่แลนแดงสเตเดียม อุ้ยเฮียเนียนจัดไอซอเนียนตาจัดเนียนจัด เนียนจัดไอซออุ้ย ตั้งใจปะเนี่ยอุ้ยเอาดี
เอาให้ดิเอาให้ดิ
เฮ้ยเอาดีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องอึ้งทำบ่อยแล้ว
เฮ้ย
อะไร
หลุดได้ไงอ่ะ
ทำเป็นปกติ
เอาดี อุ้ยหลุดเฉย ยิ่งหลุดคนดูยิ่งขึ้นซอจะไว้
ดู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 เอาจริงแล้วเราเอาจริงแล้วเมื่อกี้ล้อเล่น
ไหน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 
เมื่อกี้ล้อเล่น
ใช่ปะ อันนี้ถือว่าได้ปะกูไม่รู้ว่ามันผ่านไม่ผ่านอ่ะ
ได้ถือว่าได้แต่ถ้าขึ้นตึกจะ perfect กว่านี้
ไม่เป็นไรเนาะ สวยละ สวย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 
สวยสวยคอเกมสวยคอเกมสวยมากน้อง
ได้
น้องมันพยายามตาม cover อยู่
มันช่วยอยู่ใช่ไหมมันช่วยอยู่ใช่ปะ
มันไล่รถอะไรไม่ไล่มันไล่รถประมูลน่ะดิ
ยากเลยทีนี้นี่ว้าวุ่นเลยดิทีนี้ใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเล่นเกมพี่เล่น มันออกนอกเมืองไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวมีประกวดร้องเพลงด้วยมาป่ะพี่ เนี่ยเดี๋ยวคอนเสิร์ตอะ
กิจกรรมเยอะเนาะ แหม
อ๋อล่าสุดเมื่อวานเพิ่งแจก iPhone 16 ไป
โอ้ยเอาดี
ขนาดตัวผมเองยังใช้ iPhone 13 อยู่เลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยอยากได้เหมือนกันดิ
ซื้อไหม ซื้อดิ
แจกทุกเดือน iPhone อะ
โอ้ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าอะไรมาจากไหนเซิร์ฟเหี้ยเนี่ย
โอ้โหใจเย็นน้องเซิร์ฟใครเนี่ย
ไม่รู้จะเอาอะไรมาจากไหน
เฮียเจ้าของคุย
ฮะ
ฮะ เอาเห็นมึงด่าเซิร์ฟกูก็ด่าบ้างไง
อ๋อคือน้องเปิดพี่ตาม
เอาใช่ก็น้องด่าเซิร์ฟพี่ก็ด่าเมืองพี่ด่าเจ้าของไงทำไมอะ ไม่ถูกเหรอ
ล่าสุดก็กิจกรรมแข่ง12 12เงินรางวัล200,000
อ่ะ
เพิ่งจบไป
อุ้ย เอาดี เอ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ
นั่นนี่ไม่รู้จะเอาตังค์มาจากไหนเซิร์ฟเฮียเนี่ย
โอ้โห คนออก1,300 AFK 600บอทอีก300ใช่ป่ะ
อะไรนะ
ฮะ
พูดว่าอะไรนะ เสียงวอลมันดังดิ้นไม่ค่อยชัด
ไม่เป็นไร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  คนออก1,300ไงเฮ้ยเราดู remaining ตรงไหนเนี่ยเกียร์ทีเนี่ย
อะไรนะ
อ๋อเลย6 นาทีรอด
30ถึง3อุ้ยโทษพี่เกา ใช่เลย6 ทีเลย6 ที
เฮ้ยกูรอด
เอาอยากนัวไหมล่ะเดี๋ยวพาไปนัว
นัวยังไงล่ะกูจะนัวยังไงล่ะไอสัตว์กูไม่มีอาวุธ เดี๋ยวเล่นจะดูเล่นเกมผีเหรอเดี๋ยวเล่น
วนเรื่อยๆนะเหลือแค่6 นาทีวนเรื่อยๆนะ กูอยากตื่นเต้นอ่ะพอดีอยากตื่นเต้นอ่ะ
มึงอะตื่นเต้นทุกทีอะมึงรู้ป่ะเวลาที่มึงตื่นเต้นทุกครั้งมึงจะซวยทุกครั้งเว้ยเชื่อกูเลย100 เปอร์
เฮ้ยมึงไปรวมแลนด์ดิมึงไปรวมแลนด์ให้หมดดิมึงไปรวมแลนด์เราให้หมดดิ
มึงเข้าไปในซอย
ไปรวมในแลนด์ดิไปรวมในแลนด์ดิ
เข้าไปในซอย
เตรียมนัวพี่เปาเตรียมนัวนะ
นัวยังไงกูไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยู่เฉยพี่อยู่เฉยเดี๋ยวน้องๆผมจัดการให้
ได้
เอาเต็มที่นะปล่อยให้มันเข้ามาแล้วเราตีอย่างเดียวเลยนะถ้าพี่เปาตายมึงชูพี่เปาด้วยนะ ไฟเอาไฟเอาไฟเอามันเลย เสร็จเหลือครบยัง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  เร็วๆรีบเข้าไปรีบเข้าไปให้หมดรีบเข้าไปให้หมดเร็ว
บอก SA มีอาวุธยังไงยังไม่มีเหรอ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว เป็นอาวุธออนไลน์พี่
รู้อะไรวะ ฮัลโหลครับ
โอเคดีใช่ไหมครับ
โอเคดีครับ อ้าวไม่ไปล่าค่าหัวเหรอ เขาจะมุดรู้เขาจะมุดรู้แล้วจะมุดรู้แล้วมุดรู้แล้วมุดรู้เนี่ยอยู่แลน
มาแล้วนะมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าพี่ชายกูแย่มึงเอา
ให้หนูไป
แลนดูไว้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 
พี่เปาพี่เปาลงพี่พี่เปาลงพี่พี่เปาลงพี่เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้
ให้กูอยู่แล้วกูอยู่ไหน
เอามึงรับมึงได้
วนๆเลยพี่ผมนี่เองเปาเองพี่
พี่เปาลองดูข้างหลัง
ระวังระวังหลังนะระวังหลังมานะ
ระวังดูเฟอร์ด้วยระวังดูเฟอร์แดงไว้นะมึงดูเฟอร์แดงไว้นะมึงดูเฟอร์แดงไว้นะ
พี่ขึ้นไปอยู่ชั้น2ได้ป่ะพี่ขึ้นไปอยู่ชั้น2ได้ป่ะพี่ข้างบนอ่ะ
ได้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 
เนี่ยตรงเนี้ยพี่ซ้ายมือซ้ายมือ
ตรงนี้ใช่ป่ะตรงนี้ใช่ป่ะ
ซ้ายพี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
บันไดนี้ใช่ป่ะบันไดนี้ใช่ป่ะ
ได้ได้ได้พี่
พี่เปาอย่าแทงเงี้ยเฮ้ยพี่เปาเฮ้ย เวน
ดักบันไดดักบันได
มึงพี่เปากางเกงสีเหลืองนะเสื้อสีขาวนะมึงดูดีๆนะ
เนี่ยพี่เปาอยู่ชั้น2เนี่ย เอาไม้มาดักบันไดหน่อยดิไม้มาดักบันไดนิดหน่อยดิ
อย่าให้ใครเขาถึงพี่กูได้นะอย่าให้ใครเขาถึงตัวพี่กูนะ
ทางซ้ายพี่เปาระวังพี่
ข้างบนนะข้างบนนะเขาจะพี่เปาเขาจะหย่อนลงมา
อีก4 นาทีอีก4 นาทีพี่เปา
เขาจะหย่อนลงมาแล้วพี่ข้างบนหัวพี่
กระโดดลงมานะพี่ชาย
พี่ชาย
เปาโดดลงมานะพี่เขามาแล้วนะเขามานะพี่เปา
เฮ้ยเอาดิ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 น่ะเขาลงใส่แล้วเขาจะใส่แล้ว เฮ้ยเนี่ยเขาจะ
โอ้ยเฮีย
พี่วิ่งไปพี่วิ่งไป
พี่คิงตายพี่คิงตายพี่คิงตายพี่คิง
พี่เปาอยู่นี่พี่จูไปพี่ชาย
พี่คิงดิ
จูไปพี่ชาย
กูจุกอยู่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 
ลุงหัวส้มมาขึ้นรถหนูแล้ว
อย่าพี่เปาพี่เปาพี่เปาอย่าพี่อย่ามันหลอกมันหลอกพี่ พี่เปาอยู่ข้างหลังพี่เปาปลอดภัยดีกูดูให้อยู่กูดูให้อยู่พี่เปาปลอดภัยดี
มันดูมันจะมาจากข้างหลังหรือเปล่าประเด็นน่ะมันมาไล่ซอนี้ปะเนี่ย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้พี่เดี๋ยวดูให้มันมาพี่ข้างหลังมาข้างหลังมาแล้วผู้หญิงมาเดี๋ยวผมเอาให้ผมเอาให้
ลุงหัวส้มขึ้นรถเฟอร์แล้วค่ะ
อย่าไปขึ้นพี่อย่าไปขึ้นมันจะพาพี่ไป
ลุงไม่ได้หนูทำอะไรลุงไม่ได้หรอกค่ะคุณลุงหัวส้ม
เดี๋ยวตีปากเลย
ตีปากอะไรคะ
กูรอดกูรอด
พี่ชาย
ฮะ อะไร
กลับมาข้างในหน่อย
ใครจะเล่นก็เล่น
กี่ทีวะ เหลืออีก3 นาทีเหลืออีก3 นาทีเหลืออีก3 นาที
คุณลุงคะคุณลุงขึ้นมาเร็วบนรถแอร์เย็นๆน่ะ บนรถแอร์เย็นๆ
เฮ้ยน็อกซี่เนี่ยน็อกซี่บนหัวเนี่ย
ไอ้โคช่วยโคช่วย
เขาบอกขึ้นรถแอร์เย็นอ่ะพี่
เออมาไปขนมาไปขนมา
พี่ไว้ใจปะล่ะ
อะไรนะอะไรนะ
พี่ไว้ใจน้องมันปะล่ะน้องบอกว่าขึ้นรถแอร์เย็นๆ
มารวมแดน
เอา
กันพี่เปาหน่อย
แล้วไม่เอาอ่ะกูอยู่นี่แหละ
หนูขับรถไม่เก่งหรอกค่ะยังไม่ทันออกจากแลนหนูก็ตุยเย่แล้ว
นี่คืออะไร
เขามาช่วยเขามาช่วยเขาบอกเขาจะมาช่วย เขาบอก
น้องซี่บอกมาช่วยเหรอ
มาช่วย
มาช่วยเหรอ
แลนมาช่วยเขาเลยมาช่วย
ว่าไงนะว่าไง
ดีหน่อย
คนที่อยู่
มาช่วยยิ้วพี่เปาไปส่งสภาหรือ
อะไรนะ
รู้ป่ะเขาเป็นใครคนที่ชวนพี่ขึ้นรถเมื่อกี้
ใคร
เฮ้ยข้างหน้าหัวกระต่ายนะหัวกระต่าย
ไอ้นะไอ้นะไอ้นะ
ไปนิดเดียวพออย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ
สามเก้าเห็นมีคนบอกมา
พีทจับบันไดดิพีท
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพาไปไหนครับเนี่ย
เมื่อกี้บอกไม่ขึ้นอยู่เลยเอาฮัลโหลพี่
ขึ้นแล้วครับไปไหนครับเนี่ย
เอ้าทำไมเป็นงั้นไปอ้าว
คะให้มานั่งตากแอร์เย็นๆ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนได้ครับเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
โอ้พี่กูยิ่งกว่ากระป๋องอีกเนี่ย
ใช่ครับ
ยิ่งกว่ากิ้งกาอีก
แอร์เย็นดีจริงเลยครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม
ขาคุณเบียดขาผมอะครับ
หมดเวลา
ขยับขานิดนึงได้ไหมครับ
ฮะ
ครับขยับขานิดนึงครับขามันเบียดนิดนึงครับ
เฮ้ยหนูชื่ออะไรเนี่ยแนะนำตัวให้ลุงรู้จักหน่อย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
หนูชื่ออันนี่ครับผม
อันนี่เหรอ
ใช่ครับผม
น้องร้องเพลงเพราะนะ
ใช่เหรอ
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
ทีเดียวนาทีเดียว
อยากฟังว่าเดี๋ยวพามาฟัง
อยากฟังเพลงเหรอร้องเพราะไหมครับ
ไหนให้น้องมาร้องให้น้องมาร้องให้ฟังดิเหลืออีก1 นาทีเนี่ย
โอ้ย
การเล่นนะ
มีคนโดดลงมานะมีคนโดดลงมานะเห็นปะขวามืออยู่ข้างบน
ใช่ครับ
เร็วๆรีบร้องเลย1 นาทีเร็วๆรีบร้องเลยรีบร้องเลย
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยโดดลงมาแล้วเนี่ย
พี่เปาระวังพี่เปา
พี่เปาระวังพี่ พี่กู
เดียวพี่ไม่ต้อง
ตายจะตายจะตายจะตายตายแน่ตายตายตาย
สวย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 ผมว่าคุณดีมากสวยสวยสวย
เวลาหมดแล้วปะ
เวลาแล้วจะหมดแล้วพี่ไปเล่นธนาคาร
30 วิ
หมดแล้วเล่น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 ธนาคารเล่นธนาคาร
แล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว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 
โคโดดไปด้านล่างโค
สวยสวย
เดี๋ยวพี่ว่าระวังพี่มัน หมดแล้วน้อง เขายังไม่ประกาศเขายังไม่ประกาศว่าหมด
ไม่ประกาศจบเขายังไม่ประกาศจบ
เขายังไม่ประกาศว่าหมดมึงเอาก่อนมึงเอาก่อนเขายังไม่ประกาศ
เฮ้ยคนมาคนมา เฮ้ยคนมามึงกลับมาก่อนดิคนมา
โอ้ยเฮียเรื่องกูจะหมดแล้วกูไม่มีเพน
ยังไม่ประกาศเลย
มันเหลือลักวิมันเหลือลักวิขึ้นมา
จุ้งหนูค่ะคุณลุง
เนี่ยพี่วินบอกพอแล้วพี่วินบอกพอแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เย่รอดแล้ว
จบยัง
พี่โคเต็มยัง
เย่
ไอ้ลูคัสไปริมเลยลูคัส
ยัง
แต่พี่ชายไม่ได้เลยนะพี่ชาย
รอดแล้ว
ไม่ต้อง
รอดแล้ว
เอานาเบลสวัสดีครับ
ดีใจด้วยครับผม
นาเบลว่าไง
ดีใจด้วยครับ รอดแล้วดีใจด้วยครับ
อ๋อได้ครับรอดแล้วดีใจด้วยใช่ครับ
เอ้าพี่ชายตากแอร์เย็น
ไม่ตากละร้อนละ
เอาร้อนแล้วเหรอ
ก็อยากร้อนอ่ะ
เอาเป็นงั้นไป
ตอนนี้ก็น่าจะร้อนอยู่นะครับ
รอดแล้วเย่ต่อเย่
นายกมาแล้วนายกเย่
เย่
เอากระชายพี่ผมนะครับพี่ผมยังกระชาลอย
ไม่ได้กระชาเหรอ
ใช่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 
ไม่ได้กระชาเหรอ
โอ้เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยคล้ายๆกันเลย ผมทรงเดียวกันด้วยโทนสีใกล้ๆกันเลย
อะไรเหรอครับ
อะไรอ่ะ
สวัสดี
ไม่ถึงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่สาวคนสวย
โอ้ยังเด็กน้อยอยู่เลยว่าไงลูก
น้องเขายังเด็ก
อุ้ยคุยกับน้องเขาอยู่ค่ะ
ไม่พี่เปาจะรับเป็นลูกคนเนี้ย
เสียงยังเด็กอยู่เลย
คุยกับน้องเขาอยู่ค่ะ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
สวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีครับ
พี่เปาก็บอกอะไรพี่
หนูขับรถพาเขานี่เหรอลูก
ได้ขอยังครับได้ขอยัง
หนูขับรถพาเขานี่เหรอลูก
ได้ครับกาชาใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูแค่ขับรถมารอคุณลุงศิลาครับผม
อ๋อ
หนูไม่กล้ามาหนีหรอกหนูกลัวโดนจุ้ง
หนูระวังแถวๆนี้นะลูกแถวนี้มันจะมีพวกแบบว่ายุงยามอะไรไม่เข้าเรื่องงั้นต้องระวังตัวดีๆนะอย่าคุยกับคนแปลกหน้านะลูก
ได้ครับผม
ครับส่วนพี่ชื่อนาเวลนะคะ
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ได้เจอตัวจริงแล้วเนี่ย
ครับ
พี่นาเบลสวย
อยู่ในข้างในเลยพี่
โฟเซเลฟ fivem
ขอบคุณค่ะ
แต่คุยกับลุงได้นะหลาน
ต่อไปเรียกตาเปานะลูก
ลุงหลานหนอเนี่ย
ได้ครับผม
ครับ
คุณตาเปา
ครับเรียกคุณพี่เปาก็ได้ครับคุณพี่เปา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เอาคุณตาดีกว่าลูกเอาคุณตาดีกว่าลูก
คุณพี่
เดี๋ยวมันจะเป็นคุณพงคุณพ่อเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรน้ำตาลวงน้ำตาลหวานอะไรนะ
คุณพี่ดีกว่าครับคุณพี่ก็ได้ครับคุณลูกเอ้ยใช่เออ
คุณลูกเหรอครับ
เขาชื่ออะไรนะ
ได้เป็นอะไรเหรอครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
ฮันนี่อ๋อครับ
อันนี้อันเท่านี้อันเท่านี้
อันเท่านี้อ่ะนะ
เออ
อันเท่านี้
อันนี้อันนี้
อ๋ออันเท่านี้อันนี้อ๋อครับ
ครับผม
พี่คุยสารทุกข์สุขดิบไปก่อนนะผมเล่นธนาคารหน้าแลนด์แป๊บนึง
คือไปอีกแล้วเหรอมึงก็
พี่สาวนาเบล
นี่ไงหน้าแลนด์เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ใช่ไหมคะ
โอเคโอเค
ใช่ครับ
คุณยายนาเบล
ใช่
คุณยายนาเบลถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับได้ครับ
หน้ามันแก่ครับพอดีขึ้นมาพอดีครับ
ไหนลองเรียกป๊าป๊าเปาหมามีนาเบลซี เอาเร็ว
อุ้ยกูดีใจเกินไปโทษที
มามีนาเบลป๊าป๊าเปา
เฮ้ยมีความสุขอะไรอ่ะ
ฟัง
อ๋อได้ลูกใหม่เหรอ
ใช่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 
ลูกน่ารักเนาะ
ใช่
อืม
ครับ
เนาะตอนแรกก็ไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ทำไมล่ะครับ